จุดธูป36ดอก ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และเจ้ากรรมนายเวร แล้วชีวิตจะดีขึ้นทันตา การขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และเจ้ากรรมนายเวร ชีวิตจะดีขึ้นทันตา คนเรานั้นเกิดมาหลายภพหลายชาติ แต่ทำไมแต่ละคนถึงมีเจ้ากรรมนายเวรที่ต่างกัน ชีวิตติดขัดมีปัญหาหนี้สิน บางครั้งทำอะไรก็รู้สึกฝืดเคือง ทำอะไรก็ไม่ดีขึ้น การเงินการงานต่างๆ ก็ไม่คล่องตัวซึ่งเรียกได้ว่า สิ่งเหล่านี้ก็สามารถเกิดจากเจ้ากรรมนายเวรของเราได้เช่นกัน และวิธีนี้จะช่วยทำให้หลายสิ่งหลายอย่างนั้นมันดีขึ้น คือการสวดภาวนาขอขมาต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ทั้งอดีตชาติและปัจจุบันชาติ ที่ได้เคยล่วงเกิน หรือเคยบนบานศาลกล่าวต่างๆ ที่มองไม่เห็น แต่การขอขมานั้น จะเป็นการขอขมาในสิ่งที่ล่วงเกินไป ไม่ใช่การลดกรรม แต่ทำเพื่อให้เขาออกกรรม ให้แก่เรานั่นเอง กรรมวิธีการขอขมาตามตำรานั้นสามารถทำได้ดังนี้ 1. ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออก 2. ให้ทำเวลาเช้าถึงก่อนเที่ยง 3. ให้ทำนอกชายคาบ้าน ในบริเวณที่เงาบ้านไม่ทับ 4. หากไม่มีพระพุทธรูปให้ระลึกถึงเอาและรอจนกว่าธูปจะดับ ซึ่งหากธูปลุกและติดไฟ ในขณะทำพิธีนั้น ถือว่าทำไม่ผ่าน เมื่อทำเสร็จแล้วให้รออีก6 เดือน ค่อยกลับมาทำใหม่ การจุดธูปนั้น ควรจุดทั้งหมด36ดอก ซึ่งก็หมายถึงไตรภูมิทั้ง36ชั้น ประกอบด้วย16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน พระภูมิ4มนุษย์โลก1รวมทั้งหมด36ชั้น และควรมีดอกบัวอีก1กำ เมื่อดอกบัวทำพิธีเสร็จแล้วก็ให้ไปถวายแก่ศาลหรือบูชาพระในบ้านก็ได้ ถ้าหากไม่มีพระพุทธรูปให้นึกเอาว่าเราอยู่ต่อหน้าพระพุทธรูป เสริมเคล็ดวิธีก่อนจุดธูป36ดอก กลางแจ้ง เพื่อป้องกันธูปดับหรือลุกติดไฟขณะที่ทำพิธี ให้สังเกตธูปก่อนจุด ว่ามีความชื้นหรือไม่ และให้สังเกตดูสภาพอากาศบริเวณรอบๆ หรือวันเวลาที่เหมาะสม วันไหนที่มีฝนตก ลมแรง เลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยง รอจนถึงวันที่สภาพอากาศดีขึ้น ค่อยทำการจุดธูปขอขมา เป็นอีกวิธีที่จะช่วยให้การทำพิธีผ่านไปได้ด้วยดี ผู้ขอขมาจะได้รู้สึกสบายใจ และลดความวิตกกังวลได้บ้าง ซึ่งการรออีก6 เดือน หลังที่ธูปลุกติดไฟทำพิธีไม่ผ่าน ค่อยกลับมาทำใหม่นั้น ซึ่งถือว่านานเช่นกัน เมื่อเตรียมความพร้อมแล้ว ก็สามารถสวดขอขมาได้ดังนี้ สัพพัง อปะราทัง ขมะทเม พันเต อุกาสะ ทวารัตตะเยนะกะตัง สัพพังอปะราทัง ขมะทเม พันเตอุกาสะ ขมามิพันเต หากข้าพเจ้า ให้ระบุชื่อนามสกุล จงใจหรือประมาท พลาดพลั้งล่วงเกิน บิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันต์ ทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกายวาจา ใจก็ดี ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมา ขออนุญาตมีคู่ มีครอบครัวได้เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐาน คำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระ ข้าพเจ้า จะประพฤติตนในทางที่ถูก ที่ชอบ ที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบันจงส่งผลให้ข้าพเจ้า และครอบครัวตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วยอายุวรรณะ สุขภละ ลาภ ยศ สุข สรรเสริญ สติปัญญา ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้า มีความสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่นิพพานเทอญ ข้าพเจ้า ขอถอนคำสัญญา คำสาบาน คำอธิษฐาน ที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่น ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระ ตามสัญญาทั้งปวง หากข้าพเจ้าหมดอายุแล้ว ข้าพเจ้า จะขออยู่ต่อเพื่อสร้างบารมี หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใด ภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความอาฆาต พยาบาท และคำสาปแช่ง ในทุกชาติทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้า พ้นจากคำสาปแช่งของเจ้ากรรมนายเวร ขอให้พ้นนรกภูมิ พบแสงสว่างทั้งทางโลกทางธรรมเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ